ทุกวันนี้เราต้องเผชิญหน้ากับศัตรูร้ายในรูปของแสงสีฟ้าอยู่ทุกวัน อย่างตัวแอดนิกเนี่ยเล่นเกมทำงานหน้าจอทีไรในปวดตาตลอด จนกระทั่งได้เจอกับ Ophtus Zero แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ ด้วยเลนส์กรองแสงสีเหลืองอ่อนสบายตา ขาแว่นบางไม่หนีบหูเวลาใส่หูฟัง ทนถึกบิดได้ไม่เสียทรง สามารถใช้โยนระบายอารมณ์ได้เต็มที่ในวันเครียดๆแบบช่วงนี้ ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป พร้อมใช้โค้ดส่วนลด Fans Faction เพื่อรับส่วนลดทันที 100 บาท คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยภาพสยดสยองเละเทะน่ากลัว ใครขวัญอ่อนกรุณาใช้จักรยานในการรับชม ในภาพยนตร์ เกม และสื่อต่างๆในปัจจุบัน แวมไพร์ได้กลายเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างปฏิเสธไม่ได้ ทั้งมีชีวิตอมตะและพลังอำนาจที่เหนือมนุษย์ทั่วไป แถมส่วนใหญ่ยังหล่อสวยและแฝงความเซ็กซี่โรแมนติกซะด้วย แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยมีผู้สร้างหลายคนนะครับที่พยายามจะพาเรื่องราวของแวมไพร์ไปสู่ความสยดสยองแบบเพียวๆ หนึ่งในนั้นก็คือกิเยโม เดลโทโรเจ้าเก่าครับ เขาสนใจในตำนานของผีดูดเลือดพื้นบ้านทั่วโลกมาตั้งแต่เด็ก บวกกับความคลั่งไคล้ในวิชาชีววิทยา เขาจึงนำเสนอว่าในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย ถ้าจะมีไวรัสหรืออะไรสักอย่างที่จะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นอสูรอมตะกระหายเลือดที่แพ้แสงแดด ก็ไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะยังหล่อสวยอยู่แบบนี้ ในบรรดาตำนานแวมไพร์ทั่วโลก ลุงเดลโทโรแกดูจะสนใจตำนานผีดิบของเอเชียและยุโรปตะวันออกมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะตำนานปีศาจของฟิลิปปินส์เกี่ยวกับตัวอาชวัง ภูตผีที่สอดลิ้นยาวของมันเข้าไปดื่มเลือดของทารกในครรภ์ของผู้หญิง ซึ่งไอลิ้นเนี่ยก็ไปคล้ายกับตำนานของผีดิบ strigoi ทางฝั่งยุโรปตะวันออก ที่มีเหล็กในพุ่งออกมาจากใต้ลิ้น ทั้งสองไอเดียนี้ได้หลอมรวมไปกับความชอบในการสร้างสรรค์ monster ของลุงแก และในที่สุดหนึ่งในแวมไพร์ที่น่าขยะแขยงที่สุดในโลกสมมุติก็ถือกำเนิดขึ้น The Strain คือนวนิยายสยองขวัญปี 2009 ที่ลุงเดลโทโรร่วมกันแต่งขึ้นมาพร้อมกับนักเขียนชื่อชัคโฮแกน นิยายเล่มนี้มีภาคต่อตามมาอีก2เล่มคือ The Fall และ The Night Eternal เนื้อหาว่าด้วยแผนการยึดครองโลกของพวก strigoi แวมไพร์สายพันธุ์สยองที่มีลักษณะคล้ายๆกับปรสิตมากกว่าผีดิบเหนือธรรมชาติในสื่ออื่นๆ เนื้อหามีการอ้างอิงวิทยาศาสตร์และวิชาปรสิตวิทยาแบบเข้มข้นเลยครับ ดูแล้วเนี่ยจะรู้ซึ้งเลยว่าลุงเดลโทโร่นี่แกเป็นติ่งเรื่องพวกนี้แค่ไหน ในคลิปนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของพวก strigoi โดยอิงจากเนื้อหานิยายเป็นหลัก อาจมีส่วนเสริมจากซีรีส์บ้างเพื่อความสมบูรณ์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ถึงแม้คลิปนี้จะดูมีรายละเอียดเยอะ แต่มันก็เทียบไม่ได้เลยกับความละเอียดยิบของในนิยาย ผมจึงแนะนำให้ไปหาอ่านกันนะครับ มีแปลไทยแล้วสั่งซื้อได้จากร้านนอินหรือร้านอื่นนะครับ ตอนนี้ร้านหนังสือปิดในช่วงโควิดก็หากันนะครับ แอนนิกรับรองได้เลยว่าสะใจคอ Sci-fi สยองขวัญแน่นอนครับ เรื่องราวของ The Strain เริ่มต้นที่สนามบินนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดีในนิวยอร์ก เครื่องบินโบอิ้ง 777 ลำหนึ่ง ได้ร่อนลงจอดและสงบนิ่งโดยไร้การติดต่อใดๆ หน้าต่างเกือบทุกบานถูกปิด ไฟทุกดวงดับมืด ทางสนามบินจึงได้แจ้งศูนย์ควบคุมโรค CDC ซึ่งได้ส่งดร.เอเฟรม กูดเวเธอร์ หัวหน้าทีมรับมือภัยคุกคามทางชีวภาพให้มาตรวจสอบ กูดเวเธอร์กับลูกทีมจึงขึ้นไปบนเครื่องและพบว่าผู้โดยสารและลูกเรือ ตายเกือบยกลำโดยไม่มีบาดแผลใดๆ ยกเว้นเพียง 4 คนที่รอดมาได้ และที่ไม่มีใครสังเกตก็คือ ใต้ท้องเครื่องนั้นมีของอย่างหนึ่งที่หายไปจากปูมการเดินทาง นั่นคือโลงศพไม้ขนาดใหญ่ที่มีฝาสลักรูปโครงกระดูกปีศาจ และที่อีกฟากหนึ่งของเมืองในย่านสเปนิชฮาเลม อับราฮัมเซทราเกียน อดีตศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์และชาวยิวผู้รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ได้ตระหนักว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างที่ผู้โดยสารจากโบอิ้ง 777 ได้เริ่มกลายสภาพเป็นผีดิบดูดเลือด และแพร่กระจายเชื้อร้ายไปทั่วท้องถนนของนครนิวยอร์กอย่างเงียบๆแต่รวดเร็ว เซทราเกียนจึงจับมือกับดร.กูดเวเซอร์และนักสู้เพียงหยิบมือเพื่อหยุดยั้งเชื้อร้ายนี้ไม่ให้กลืนกินโลก ท่ามกลางไฟการเมืองและแผนสมคบคิด โดยขุมพลังอำนาจที่เก่าแก่และอำมหิตกว่าที่ใครจะร่วงรู้ Intro มา strigoi คือเผ่าพันธุ์ผีดิบที่มีผิวขาวซีดและรูปร่างหน้าตาผิดธรรมชาติ เลือดของพวกมันเป็นสีขาวข้นเหมือนนม มีหนอนสีขาวว่ายเยอะแยะเต็มไปหมด เจ้าหนอนนี้ทำหน้าที่เป็นตัวแพร่กระจายไวรัสผ่านเหล็กในที่ยิงออกมาจากลำคอของ strigoi แค่โดนไปเฉี่ยวๆก็มากพอแล้วนะครับที่ทำให้ติดเชื้อและกลายร่างได้ เนื่องจากหนอนแต่ละตัวจะพยายามชอนไชเข้าไปในร่างกายเหยื่อทันทีที่ได้รับการสัมผัส เมื่อเข้าไปได้แล้ว มันจะแพร่พันธุ์และพาไวรัสไปทั่วระบบไหลเวียนเลือด นำไปสู่การกลายพันธุ์สุดสยองอย่างช้าๆ จากมนุษย์ไปเป็น strigoi โดยสิ่งแรกที่ปรากฏขึ้น คือท่อเหล็กในยาว 6 ฟุตที่ทำหน้าที่เป็นทั้งเครื่องมือดื่มเลือดและอวัยวะสืบพันธุ์ โดยปกติเจ้าเหล็กในนี้จะถูกพับเก็บไว้ใต้ลิ้น ภายในถุงคอที่ย่นเป็นเหนียงเหมือนกับคอของไก่งวง เมื่อเจอเหยื่อ มันจะถูกยิงไปเกาะเข้าที่ลำคอหรือต้นขาของเหยื่อแล้วเจาะเข้าเส้นเลือดใหญ่ แรงดูดของเหล็กในรุนแรงพอที่จะทำให้เส้นเลือดยุบหายไปในทันที ในขณะที่เหยื่อตัวแห้งเหือดภายในเวลาไม่กี่วินาที ในนิยายเนี่ย เนื่องจากเหล็กในของ strigoi ถูกสร้างขึ้นจากกล้ามเนื้อลำคอและก็ปอดนะครับ แวมไพร์พวกนี้จึงไม่สามารถเปล่งเสียงภาษามนุษย์ได้ ทำได้แค่หวีดร้องเหมือนกับสัตว์ป่า แต่แวมไพร์บางตนที่มีอายุมากและคงสติปัญญาไว้ได้ จะสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ผ่านโทรจิต และขณะเดียวกันก็ขยับริมฝีปาก lip sync ไปด้วย เพื่อให้ดูเหมือนว่าตัวเองกำลังพูด อยู่
Prove to me no matter what form I take, you shall serve me.
รูปร่างหน้าตาชวนสยองของพวก strigoi เกิดจากความพยายามของไวรัสในการปรับร่างกายให้เข้ากับไลฟ์สไตล์แบบใหม่ อวัยวะที่ไม่ได้ใช้งานอย่างผม เล็บ จมูก และใบหูจะค่อยๆฝ่อหายไปตามกาลเวลา ในขณะที่อวัยวะใหม่ๆจะก่อตัวขึ้น ตาขาวของพวกมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง และถูกห่อหุ้มไว้ด้วยเยื่อเมือกคล้ายกับตาของนกหรือสัตว์เลื้อยคลาน นิ้วกลางของมือทั้งสองข้างจะยืดยาวออก และมีกรงเล็บยาวอยู่ตรงปลาย และที่เด็ดที่สุดก็คือ เนื่องจาก strigoi สืบพันธุ์ผ่านการแพร่กระจายของไวรัส อวัยวะเพศของมนุษย์ที่กลายเป็น strigoi จึงจะฝ่อและหลุดหายไปในที่สุด บางชิ้นเนี่ยก็หลุดมันทั้งยวงเลยครับ ทำให้แทบดูไม่ออกว่าเจ้าของร่างเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมาก่อน การกลายสภาพเหล่านี้จะเสร็จสมบูรณ์ภายในเวลา1สัปดาห์หลังการติดเชื้อ ความคิดและจิตใจของ strigoi ที่กลายสภาพใหม่ๆจะสับสนวุ่นวายทำให้การเคลื่อนไหวของมันดูติดๆขัดๆเหมือนกับคนเป็นสันนิบาตอยู่พักหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกมันจะคล่องแคล่วว่องไวขึ้น สามารถกระโดดไกลๆและปีนผนังหรือกำแพงได้ด้วยกรงเล็บ บางตัวจะถึงขั้นหลบกระสุนปืนได้ และถึงแม้ใบหูจะฝ่อ แต่ประสาทรับเสียงของ strigoi จะพัฒนาขึ้นจนสามารถได้ยินเสียงเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเหยื่อได้ และถ้าผ่าศพของ strigoi ออก แหมลุงเดโทโร่แกนี่ชอบทำอะไรแบบนี้จริงๆนะครับ คุณจะพบว่าระบบย่อยอาหารและระบบไหลเวียนเลือดของแวมไพร์นั้นเรียบง่ายและมีประสิทธิภาพมาก คือทุกอย่างในร่างกายเนี่ยจะถูกยุบรวมเหลือระบบเดียว อวัยวะภายในของพวกมันจะดูเหมือนถุงหลายใบที่ถูกเชื่อมต่อกัน สารอาหารจากเลือดจะถูกส่งไปยังร่างกายผ่านหนอนที่อยู่ในเลือดสีขาวของพวกมัน เจ้าเลือดนี้มีสรรพคุณในการฟื้นฟูพละกำลัง และบรรเทาอาการเจ็บป่วยที่ร้ายแรงให้กับมนุษย์ได้เป็นการชั่วคราว หากดื่มในปริมาณน้อยแค่ประมาณ 2-3 หยด และระวังไม่ให้พวกหนอนเข้าไปในร่างกายได้ แต่ระบบย่อยอาหารที่เรียบง่ายของพวกมันก็ทำให้พวกแวมไพร์พวกนี้อ้วกไม่ได้ครับ เหมือนกับสัตว์ประเภทหนู เหล็กในของพวกมันดูดเลือดเข้าได้ทางเดียว ของเสียทุกอย่างจะถูกขับออกจากรูทวารเพียงรูเดียว ในรูปของสเปรย์แอมโมเนียที่มีกลิ่นฉุน พวก strigoi จะทำการขับของเสียเพื่อเคลียร์เลือดเก่า ในขณะที่ดูดเลือดใหม่เข้ามา ใช่ครับ นอกจากเหยื่อจะต้องทุกข์ทรมานจากการโดนดูดเลือดแล้วเนี่ย ยังโดนพวกมันขี้ใส่อยู่ตลอดเวลาด้วย ดีนะในซีรีส์เนี่ยไม่ได้ทำเหมือนนิยาย ไม่งั้นคงจะเละเต็มหน้าจอไปหมด หลังจากกินอาหารเสร็จ พวก strigoi จะเกิดอาการเฉื่อยชาเล็กน้อย พวกมันจึงมักไปหลบอยู่ในที่มืดเพื่อพักผ่อน ถึงแม้สภาพร่างกายที่ดูทุเรศทุรังของพวกมันจะกำจัดความโรแมนติกทั้งหลายแหล่ที่เราเคยคิดเกี่ยวกับพวกมันจนเกลี้ยง แต่พวกมันก็ยังมีสิ่งที่ทำให้มนุษย์จำนวนมากคลั่งไคล้แวมไพร์อยู่ นั่นก็คือความเป็นอมตะ ร่างกายของพวก strigoi จะไม่เสื่อมถอยหรืออ่อนแอลงตามกาลเวลา กระสุนปืนไม่ทำให้พวกมันสะดุ้งสะเทือน นอกจากจะโดนกระดูกส่วนสำคัญ และแผลที่เกิดขึ้นก็จะสมานตัวอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าพวกมันโดนหักคอ ตัดหัวหรือเป่าสมองจนกระจุยก็อาจตายได้เหมือนกัน นอกจากนี้อาวุธที่ทำจากแร่เงินยังทำลายเชื้อในตัวทำให้พวกมันรู้สึกเจ็บปวดและหวาดกลัวกว่าโดนอาวุธธรรมดา แล้วก็ยังมีจุดอ่อนคลาสสิกอย่างแสงอาทิตย์ครับ แสงแดดจากดวงอาทิตย์หรือตะเกียง UV จะแผดเผาไวรัสและหนอนที่อยู่ในตัวของพวก strigoi ทั่วไปทำให้พวกมันลุกไหม้จนเหลือแต่เถ้าภายในพริบตา แต่ไม่ใช่ว่า strigoi ทุกตัวจะเหมือนกันหมดนะครับ ในสังคมของพวกมันยังมีลำดับชั้นวรรณะที่วัดกันตามความอาวุโส ที่อ่อนด้อยที่สุดก็คือพวกที่เพิ่งกลายร่างได้ไม่กี่วัน พวกนี้จะด้อยสติปัญญาเหมือนกับสัตว์ ไม่คิดอะไรนอกจากการดูดเลือดมนุษย์ทุกคนที่เจอ แต่ที่แปลกก็คือ พวกมันยังจำคนที่พวกมันเคยรักได้ตอนเป็นมนุษย์ และจะถูกขับดันโดยสัญชาตญาณให้ออกตามล่าคนพวกนั้น และเปลี่ยนให้กลายเป็น strigoi ด้วยกัน อารมณ์ก็ประมาณเหมือนมีของดีต้องบอกต่อละครับ เมื่อใช้ชีวิตในฐานะแวมไพร์ไปได้สักพัก strigoi บางตนที่เคยเป็นผู้มีอิทธิพลสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ จะได้รับอนุญาตให้คงสติปัญญา ความทรงจำและบุคลิกของตัวเองเอาไว้ เพื่อรับใช้เจ้านายของพวกมันได้ดีขึ้น สาวกเหล่านี้จะสามารถแทรกซึมกลับเข้าไปใช้ชีวิตในหมู่มนุษย์ได้ถ้าพวกมันต้องการ แถมบางตัวยังปลอมได้แนบเนียนระดับสุดยอด makeup artist ซะด้วยนะครับ และที่จุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์ strigoi ก็คือ ผู้ให้กำเนิดของพวกมันที่เรียกว่า The Ancient มันคือแวมไพร์ทรงพลังทั้ง 7 ที่ทรงพลังกว่าแวมไพร์ทั่วไปแบบเทียบกันไม่ติด The Ancient แต่ละตนคือผู้สร้างแวมไพร์ชั้นต่ำกว่าในสายตระกูลของตัวเอง พวกมันแข็งแกร่งพอที่จะยกมนุษย์ให้ลอยจากพื้น และบี้หัวกะโหลกจนเละด้วยมือข้างเดียว เคลื่อนไหวได้รวดเร็วจนกลายเป็นภาพเบลอ ทนทานต่อแสงแดดได้เป็นนาที และที่น่ากลัวที่สุดก็คือพลังจิตชั้นสูง ที่สามารถป่วนจิตของมนุษย์และควบคุมบงการความคิดของ strigoi ชั้นต่ำกว่า ที่อยู่ในสายตระกูลของพวกมันได้ เชื่อกันว่าหนอนที่อยู่ในร่างกายของ strigoi ทุกตนเนี่ยได้ผ่านการวิวัฒนาการจนสามารถส่งสัญญาณถึงกันได้ โดยเหตุนี้ strigoi แต่ละตนจึงสามารถส่งผ่านความคิดและข้อมูลประสาทสัมผัสไปให้พวก Ancient ที่ควบคุมพวกมันอยู่ได้ตลอดเวลา โดยไม่เกี่ยงระยะทาง และว่ากันว่าสายสัมพันธ์นี้เหนียวแน่นมากจนพวกมันสามารถสัมผัสถึงความเจ็บปวดของเผ่าพันธุ์เดียวกันที่ถูกทำร้ายได้ นอกจากเครือข่ายพลังจิตที่แก่กล้าแล้ว พวก Ancient ยังมีความสามารถอีกอย่างที่ strigoi ตนอื่น หรือแวมไพร์ในเรื่องอื่นไม่มี นั่นคือการย้ายจิตไปยึดครองร่างใหม่ที่แข็งแกร่งหรือมีสภาพดีกว่า โดยการยัดดินเข้าปากเจ้าของร่าง แล้วอ้วกหนอนทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวใส่ ร่างเก่าของ Ancient จะตายในทันที ในขณะที่ร่างใหม่ถูกควบคุม ท่านผู้ชมอาจสงสัยว่าเจ้าดินเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง เรื่องนี้ก็ต้องไปดูที่ต้นกำเนิดที่แท้จริงของเหล่า Ancient และพวก strigoi ซึ่งถูกเก็บเป็นความลับมาหลายพันปี เพราะมันคือกุญแจสำคัญสู่การทำลายล้างเผ่าพันธุ์ผีดิบทั้งหมด ท่านอาจจะแปลกใจนะครับที่ได้รู้ว่าแม้ The Strain จะมีเนื้อหาอิงวิทยาศาสตร์แบบเข้มข้นเกี่ยวกับพวกแวมไพร์ แต่ต้นกำเนิดที่แท้จริงของพวกมันในนิยายเนี่ยกลับมาจากเหตุการณ์ในคัมภีร์พันธสัญญาเก่าครับ เรื่องราวของ strigoi หรือ Strix ได้ถูกบันทึกลงในตำราโบราณที่เรียกว่าออกคิโดลูเมง ซึ่งถูกเปลี่ยนมือหลายครั้งตลอดเวลาหลายพันปี เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่การล่มสลายของนครโซดอมและโกโมราสองมหานครที่อบอวลไปด้วยความชั่วร้าย จนพระผู้เป็นเจ้าได้ส่งเหล่า Archangel ไปทำลายมัน หนึ่งใน Archangel นั้นก็คือโอสริเอล เทวทูตแห่งความตาย ซึ่งเป็นตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นมานะครับ เขาถูกครอบงำด้วยความกระหายเลือดในระหว่างที่ทำลายเมือง และพุ่งเข้าโจมตี Archangel ที่มาด้วยกันเพื่อดื่มเลือดสีเงินของอีกฝ่าย พระผู้เป็นเจ้าทรงพิโรธในการกระทำของโอสริเอล จึงลงโทษด้วยการให้ Archangel ตนอื่นๆ สับเขาเป็นชิ้นๆ แล้วหว่านชิ้นส่วนไปทั่วพื้นพิภพ เมื่อเวลาผ่านไปเลือดของเขาจึงไหลออกมาจากสถานที่ที่แต่ละชิ้นส่วนฝังอยู่ และกลายเป็นหนอนเลือดที่มีความคิดอ่านของตัวเอง ก่อนจะชอนไชเข้าไปควบคุมร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่น ชิ้นส่วนทั้ง 7 ของ Archangel ตกสวรรค์ จึงกลายเป็น strigoi 7ตนแรก และตลอดเวลาหลายพันปี พวกมันก็รวบรวมทรัพยากรเพื่อแผ่ขยายฐานอำนาจอย่างลับๆ และมีมนุษย์เพียงหยิบมือเท่านั้นที่รู้ถึงการมีอยู่ของพวกมัน บางส่วนเลือกที่จะกลายเป็นนักล่าแวมไพร์แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งพวกมันได้ ในขณะที่บางส่วนเลือกที่จะสวามิภักดิ์เพื่อแลกกับอำนาจและความเป็นอมตะ พอถึงยุคสมัยใหม่ พวก Ancient ส่วนใหญ่ต่างพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเงามืดและปกครองโลกอย่างลับๆ มีเพียงมนุษย์ที่พวกมันมองว่ามีอิทธิพลและคู่ควรเท่านั้นที่จะได้รับของขวัญแห่งชีวิตอมตะ แต่ไม่ใช่ Ancient ทุกตนที่จะเห็นด้วยกับวิถีทางนี้ การก่อกบฏครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้นโดยน้ำมือของ Ancient ที่มีอายุน้อยที่สุด ซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากคอของโอสริเอล มันเป็นที่รู้จักในหมู่มนุษย์ว่า The Master และตั้งใจที่จะแพร่เชื้อพันธุ์ของมันไปทั่วโลกอย่างเปิดเผย ตลอดเวลาหลายยุคสมัย The Master จึงรวบรวมเหล่าสาวก โดยสัญญาว่าจะมอบอำนาจและความเป็นอมตะให้ สาวกเหล่านี้บางตนเป็นแวมไพร์ที่มีสติปัญญา คอยทำหน้าที่เป็นแขนขาให้กับ Master ส่วนบางคนเป็นมนุษย์ที่มีอิทธิพล เงินทองและทรัพยากรมหาศาล เพื่อช่วยให้แผนการจัดระเบียบโลกใหม่ของ Master กลายเป็นจริง โดยเริ่มต้นที่นครนิวยอร์ก หลังเกิดการระบาดบนเกาะแมนฮัตตัน มหาสงครามระหว่างมนุษย์ Ancient และ Master จึงระเบิดขึ้น เหล่า Ancient รวบรวมกำลังพลเพื่อกำจัดสายพันธุ์ของ Master ให้สิ้นซาก และถึงขั้นรับมนุษย์ทั่วไปมาเข้าพวกด้วยเพื่อออกล่า strigoi ในเวลากลางวัน แต่เมื่อการต่อสู้เข้าถึงจุดวิกฤต และ strigoi กับเหล่ามนุษย์นักล่าของเหล่า Ancient ไม่สามารถกำราบเชื้อพันธุ์ของ Master ได้อย่างมีประสิทธิภาพพอ พวกเขาจึงต้องไปขอความช่วยเหลือจากลูกครึ่งมนุษย์และแวมไพร์ที่เรียกว่า The Born พวกนี้เป็นมนุษย์ที่ได้รับเชื้อแวมไพร์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของแม่ที่ถูก strigoi ดื่มเลือด ร่างกายของพวกเขาจึงเกิดการกลายพันธุ์บางส่วนตั้งแต่เกิด The Born นั้นมีพละกำลังและความรวดเร็วเหนือกว่า strigoi ทั่วไป สามารถต้านทานแสงอาทิตย์ได้ชั่วคราว และปราศจากหนอนแวมไพร์ในกระแสเลือด นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่สามารถแพร่เชื้อใส่มนุษย์ได้แม้จะมีเหล็กในไว้ดื่มเลือด The Born ที่เหล่า Ancient เรียกตัวมามีชื่อว่าควินตัสหรือควินลัน ที่เกิดจากเชื้อพันธุ์ของ Master เอง เขาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางมนุษย์มานับพันปี หลังจากที่สูญเสียทุกอย่างให้กับ Master จึงปฏิญาณว่าจะทำทุกอย่างเพื่อทำลายผู้สร้างของเขาให้จงได้ สงครามปะทุสู่จุดสูงสุด โดยการที่ฝ่ายของ Master จุดระเบิดนิวเคลียร์ในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยมีเป้าหมายอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือการทำลายพวก Ancient โดยตรง ในซีรีส์เนี่ยหัวใจสำคัญของเหล่า Ancient ก็คือหนอนสีแดงที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางความคิดของพวกมัน ตราบใดที่เจ้าหนอนสีแดงนี้ยังอยู่ เจ้าแห่ง strigoi จะสามารถใช้ชีวิตด้วยการย้ายร่างต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ในนิยายเนี่ยจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของพวกมันก็คือ สถานที่ที่เป็นจุดกำเนิดครับ จุดที่หนอนเลือดไชออกมาจากชิ้นส่วนของโอสตรีเอลเป็นครั้งแรก เพื่อทำลายเหล่า Ancient จุดกำเนิดเหล่านี้จะต้องถูกทำลายโดยพลังงานมหาศาล อย่างพลังของดวงอาทิตย์ แต่เราไม่มีพลังของดวงอาทิตย์ครับ เรามีสิ่งที่ดีรองลงมา นั่นก็คือระเบิดนิวเคลียร์ที่มีพลังใกล้เคียงที่สุด ก็จริงๆก็ไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่เรามีแล้วนะ การระเบิดจะไม่เพียงทำลายเหล่า Ancient และ strigoi ที่อยู่ในบังคับบัญชาของพวกมันเท่านั้น แต่ยังส่งฝุ่นผงขึ้นไปปกคลุมท้องฟ้าทำให้โลกตกอยู่ใต้ความมืดมิด เป็นราตรีที่ยาวนานนิจนิรันดร์จากนั้นกองทัพ strigoi จำนวนนับไม่ถ้วนของ Master ก็ยกพลขึ้นมาจากใต้พื้นผิวของนครนิวยอร์ก อย่างไรก็ตาม พวกมันไม่ได้ออกไล่ล่ามนุษย์อย่างบ้าคลั่ง The Master ควบคุมแวมไพร์ใต้บัญชาของตัวเองให้ควบคุมฝูงชนอีกที และใช้เส้นสายผู้มีอำนาจในหมู่มนุษย์เพื่อสร้างรัฐบาลโลกใหม่ขึ้นมาปกครองมนุษย์ทั้งโลก รัฐบาลใหม่นี้ถูกเรียกว่า The Partnership ซึ่งเขียนประวัติศาสตร์สมัยเพื่อเชิดชูบูชาความดีของพวกแวมไพร์ พร้อมกับจัดอาหารและที่อยู่ให้มนุษย์ทุกคนที่ยอมทำตามกฎเผด็จการของพวกมัน ผู้คนถูกสั่งให้ต้องหลั่งเลือดให้กับพวก strigoi และต้องตามคำสั่งทุกอย่างที่ The Partnership สั่งให้ทำ และที่แปลกหรือไม่แปลกก็คือ ถึงแม้จะดูเป็นการกดขี่ที่โหดร้ายแค่ไหน มนุษย์โลกก็ยังยอมรับที่ทางของตัวเองในโลกใหม่ได้โดยไม่ต่อต้าน ยกเว้นคนเพียงหยิบมือที่ยังคงต่อต้านพวก strigoi The Master จึงสั่งให้ตามจับทุกคนที่ต่อต้านเขา อาวุธนิวเคลียร์และแร่เงินกลายเป็นของผิดกฎหมาย แต่โชคยังดีที่ในที่สุดกลุ่มของเซทราเกียนก็สามารถไขความลับที่ถูกบันทึกไว้ในออกคิโดรูเมง โดยความช่วยเหลือของควินลัน และพบสถานที่กำเนิดของมาสเตอร์ในโลกใหม่ของทวีปอเมริกา ก่อนจะทำการจุดระเบิดนิวเคลียร์เพื่อทำลายมันได้ในที่สุด หลังการระเบิดมาสเตอร์จึงถูกทำลายไปพร้อมกับ strigoi ทั้งหมด ในขณะที่มนุษย์ที่รอดชีวิตอยู่พยายามสร้างสังคมของตัวเองขึ้นมาใหม่ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พร้อมกับกดปุ่มกระดิ่งที่อยู่ข้างๆ เพื่อติดตามคลิปตอนต่อๆไปได้ที่ The Fan Faction Studio แหล่งรวมข้อมูลสำหรับแฟนเดนตาย โดยแฟนเดนตายเพื่อแฟนเดนตายที่นี่ที่เดียวครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ